ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอเชียทีคยามค่ำคืนนะฮะ วันนี้เราจะพาทุกคนนั่งชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยตรงนั้นนะครับด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะทุกคนเห็นไหมเราจะไปนั่งอยู่ด้านบนแล้วก็พาชมบรรยากาศในเมืองกรุงเทพวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะผมสำหรับใครที่ไม่เคยมาก็รับชมคลิปนี้ไปเที่ยวกับเราได้ในยามค่ำคืนนะครับผมใครเคยมาแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเอเชียทีคปลายปี สองพันยี่สิบสามนะ ก่อนที่จะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์นะฮะเราก็จะเดินเลาะๆชมบรรยากาศแห่งนี้นะฮะความโรแมนติกแห่งนี้ว่าสวยงามขนาดไหนของกินจะเยอะขนาดไหนและหน้านี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะแน่นมากนะครับทั้งคนไทยและต่างชาตินะอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะ เป็นร้านที่หรูหราเลยทีเดียวนะมาเที่ยวกับแฟนมากับเพื่อนมาดินเนอร์กับครอบครัวอะไรเงี้ยก็สามารถมาได้นะทุกคนเนี่ยนี่ก็จะเป็นเรือยักษ์ด้านบนเรือก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะสุดหรูไฮโซสุดๆเลยนะผมเห็นไหมฮะสวยงามอลังการนะฮะ เนี่ยใครที่จะมาเอเชียทีคนะผมก็มีนั่งเรือฟรีมาได้ผมนั่ง บี ที เอส มาลงที่สถานีตากสินแล้วก็นั่งเรือฟรีมาลงที่ท่าเรือนี้แล้วก็จะมาโผล่ตรงจุดนี้ได้เลยนะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราจะพาเดินล้อต่อครับเราจะพาเดินชมบรรยากาศไปด้วยแล้วเราก็จะพูดรีวิวไปด้วยนะโอ้คนแน่นมากนะ เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะผมที่ใครมากรุงเทพแล้วต้องอามาถ่ายรูปหรือมาเที่ยวทานอาหารที่นี่นะโอ้โหชิงช้าสูงมากเลยนะ เนี่ยพาเด็กพาครอบครัวมาได้นะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะ ม้าหมุนแห่งนี้นะฮะนอกจากเด็กจะเล่นได้นะผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะจะสังเกตได้ว่ามีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะฮะเล่นอยู่ด้านบนนะครับผม ด้านหน้านี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงนะผมใครที่อยากจะมาลองท้าความน่ากลัวดูก็สามารถมาได้ ค่อนข้างที่จะสยองเลยทีเดียวนะเห็นด้านบนไหมฮะ โอ้ใครที่เป็นโรคหัวใจไม่แนะนำนะครับผม นี่ก็จะเป็นล็อกล็อกเป็นล็อกช้อปปิ้งนะทั้งของกินเสื้อผ้าต่างๆนะค่อนข้างที่จะเซ็ตเลยทีเดียวนะใครที่จะมาเอเชียที่โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินต่างๆนะแฮมเบอร์เกอร์ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับป๊อปคอร์นก็มีนะครับน้ำผลไม้ปั่นนะครับตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะพร้อมขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วนะ อืม ชื่นใจนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ ผู้ใหญ่เด็กราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
ไม่ไม่พี่เด็กถ้าต่ำกว่าร้อยยี่สิบเซนสองร้อยบาท
โอ้ต่างชาติรอขึ้นเพียบเลย โอ้ใครที่กลัวความสูงไม่แนะนำให้ขึ้นไปสูงมากทุกคนดู โอ้ สวยงามนะครับทุกคนได้กี่รอบครับผมสามรอบใช่ไหมฮะคนห้าร้อยบาทนั่งได้สามรอบนะฮะ
โทษนะครับ น้ำเอาเข้าไปข้างในไม่ได้นะ
อ๋อ เครื่องดื่มอาหารอะไรเงี้ยเข้าไม่ได้
ถ้าลูกค้าอยากต้องการขอความช่วยเหลือกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะ อันนี้เปิดปิดแอร์อันนี้เปิดปิดไฟนะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคมีอะไรฉุกเฉินนะปุ่มนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟปุ่มแอร์นะครับไปแล้วนะครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ย มันจะเหมือนเครื่องเล่นตอนที่เราไปเล่นที่สวนสยามไหมนะน่ากลัวนะโอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย อ่ะอยากให้ดูบรรยากาศนะครับผมเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์วันลอยกระทงอะไรเงี้ยก็มากับแฟนนี่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกเลยทีเดียวนะฮะตู้หนึ่งก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะฮะนั่งได้หลายคนไม่แนะนำให้มองลงไปนะครับใครที่กลัวความสูงนะครับผม โอ้ตอนนี้ใจวิวอยู่ละ โอ้โอ้เสียวจริงเสียวจริงโอ้ยไม่อยากมองไปด้านล่างเลย โอ้คิดผิดคิดถูกเนี่ยที่ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรือโจรสลัดนะที่เราเปิดคลิปมาแค่เห็นไหมฮะสวยนะอันนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมโอ้เสียวเหมือนกันนะตอนที่ชิงช้ามันโยกอะทุกคนเห็นไหมฮะคือใครที่กลัวความสูงนี่คือมีร้องอะผมว่า เราน่าจะอยู่จุดด้านบนสุดแล้วนะโอ้โหเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยฮะ อันนี้ก็เป็นด้านล่างของเอเชียทีคนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับโอ้โหอันนี้ลานจอดรถเพียบเลยใครที่จะเอารถยนต์ส่วนตัวมานะไม่ต้องห่วงนะลานจอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับต้องมากลางคืนนะถึงจะสวยนะครับผม อ่ะโอเคทุกคนอันนี้ก็เป็นรอบที่สองให้ดูวิวบรรยากาศจุใจเลยนะฮะในยามค่ำคืนนะครับผม เหมือนอยู่เมืองนอกเลยอะครับ โรแมนติกมากนะฮะภายในชิงช้าของเขาก็จะเงียบนะครับค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวมากนะคล้ายๆเหมือนห้อง วี ไอ พี อ่ะ ดูวิวกรุงเทพฮะในยามค่ำคืนบ้านเมืองของเรานะครับสวยไหมฮะประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่นิวยอร์กแต่อย่างใดนะครับ อยากให้ดูวิวอีกรอบนึงนะครับเนี่ยใครที่แบบเนี่ยอยากจะมานั่งโง่ๆไหนสักที่หนึ่งก็มานั่งบนชิงช้านี่ได้นะเงียบสงบมากนะฮะ อันนี้ก็ชิงช้าอยู่จุดที่สูงที่สุดแล้วนะเห็นไหมฮะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงรอบนอกเลยนะฮะเพราะว่ากระจกเขาปิดมิดชิดนะฮะไม่มีลมเข้าเลยนะ เดี๋ยวก็เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเห็นไหมฮะเต็มไปด้วยเรือนักท่องเที่ยวต่างๆแสงสีครบสวยงามนะฮะ อันนี้ก็กำลังจะเข้าจอดสู่ระดับพื้นดินแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคน โอเคครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะพานั่งชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยบรรยากาศก็ประมาณนี้